สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โครงการบลูลากูน 2 นะคะหนึ่งในโครงการคุณภาพของบริษัท Number One Housing Development นะคะ วันนี้เราจะพามาชมโครงการนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนทำเลบางนาวงแหวนนะคะ เป็นทำเลที่เดินทางได้สะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะมาจากทางบางนาตราด มาจากอ่อนนุชมาจากวงแหวนนะคะ ทั้งใกล้ห้างสรรพสินค้าเมกาบางนานะคะ มีห้างสรรพสินค้าชั้นนำหลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นพาราไดซ์ซีคอนนะคะ แล้วก็ ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์สำหรับการเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ อีกทั้งการเดินทางไปสนามบินนะคะ ก็เดินทางใช้เวลาไม่กี่นาทีเลย ส่วนตัวบ้านด้านในจะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมโครงการด้านในด้วยกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
โครงการบลูลากูน 2 ของเรานะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการครบครัน มีคลับเฮาส์หรูสไตล์โมเดิร์น มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ และฟิตเนสที่ทันสมัย พร้อมให้คุณได้ fit and firm ได้ทุกวัน รวมถึงสวนอินฟินิตี้พาร์คที่มีความกว้างถึง 7 ไร่ ให้คุณได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงหน้าบ้านนะคะ แบบบ้านที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ แบบบ้านตัวนี้ชื่อแบบบ้าน BLUE AMETHYST นะคะ จุดเด่นของบ้านแบบนี้คือพื้นที่โดยบริเวณโดยรอบนะคะ มีขนาดกว้างถึง 86.4 ตารางวาเลยทีเดียว ในส่วนของตัวบ้านก็กว้างขวางมากๆนะคะ อยู่ที่พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 219 ตารางเมตรนะคะ มี 4 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 4 ห้องน้ำสิ่งที่พิเศษมากๆก็คือมีห้องนอนด้านล่างนะคะ หรือว่าเราสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ส่วนด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เข้ามาในส่วนของแบบบ้าน BLUE AMETHYST นะคะ ในส่วนของที่จอดรถนะคะ เราเตรียมไว้สำหรับเป็นที่จอดรถได้ 2 คันนะคะ แต่ถ้าสังเกตแบบบ้านหลังนี้เนื่องจากตัวหน้าบ้านเนี่ยมีความลึกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารถที่ไม่ได้มีขนาดยาวมาก ลูกค้าสามารถจอดซ้อนคันได้ถึง 4 คันเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าแบบบ้านเนี่ยตัวบ้านลึกแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมในตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูบริเวณรอบบ้านกันก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปคือพื้นที่แปลงเนี่ยมีเนื้อที่กว้างถึง 86.4 ตารางวานะคะ ดังนั้นมีพื้นที่เหลือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยหน้าบ้านถือว่าเป็นหน้าบ้านที่ลึกเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ เหลือบริเวณที่สามารถเอาไว้จัดสวนหรือว่าอาจจะทำเป็นเรือนรับรองเล็กๆนะคะ ด้านข้างนะคะ ลูกค้าสามารถอาจจะ plan ไอเดียออกแบบ สามารถทำอะไรในอนาคตได้อีกนอกจากพื้นที่บริเวณด้านข้างจะกว้างแล้วนะคะ เรามาดูด้านหลังกันด้านหลังนะคะ กว้างไม่แพ้ด้านข้างเลยค่ะ อันนี้คือเป็นพื้นที่ที่ร่มรื่นเลยค่ะ สามารถมานั่งเล่นหรือว่าสามารถทำกิจกรรมอะไรรอบบ้านได้เลยนะคะ คือเป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้เลยก็เรียกว่าได้เลยค่ะ เพราะว่าบนเนื้อที่ 86.4 ตารางวานะคะ ค่ะเราเข้ามาชมในตัวบ้านของแบบบ้าน Blue Amethyst นะคะ ตัวบ้านของเรานะคะที่นี่นะคะเน้นในเรื่องของฟังก์ชันนะคะพื้นที่ใช้สอยสังเกตว่าเข้ามาด้านในเนี่ยพื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยมีความกว้างโปร่งนะคะแล้วก็บ้านดูโล่งสบายมากๆในส่วนของฟังก์ชันตัวบ้านพอเราเข้ามาเนี่ยก็คือเจอในส่วนของห้องรับแขกนะคะ ถัดจากห้องรับแขกเนี่ยเราจะมีในส่วนของห้องอเนกประสงค์ด้านล่าง ซึ่งห้องอเนกประสงค์ข้างล่างเนี่ยเราสามารถออกแบบให้เป็นห้องนอนของผู้สูงอายุ ห้องนอนแขกหรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ในส่วนของห้องนี้นะคะเป็นห้องครัวนะคะที่อยู่บริเวณด้านล่างของตัวบ้านนะคะ ห้องครัวเนี่ยเรามีส่วนในส่วนของที่เราได้เตรียมนะคะ เป็นพื้นที่ของที่เราทำก๊อกน้ำทำแพนทรีได้เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถมาติดตั้งมีปลั๊กสำหรับ ที่เราสามารถวางตู้เย็นได้นะคะ ทีนี้ลองไปดูด้านนอกกันนะคะ ในส่วนของด้านนอกเนี่ยเราจะเชื่อมต่อที่ว่าบริเวณหลังบ้านเนี่ยเหลือพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าในอนาคตถ้าเกิดลูกค้าอยากทำเป็นครัวไทยอยู่ด้านนอกนะคะ ก็คือสามารถมีบริเวณ ด้านนอกสามารถทำได้หลากหลายเลยค่ะ ทีนี้เราขึ้นมาดูในส่วนของชั้น 2 นะคะ แบบบ้าน Blue Amethyst เนี่ยชั้น2นะคะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษด้านบนก็คือเราจะมีเป็นห้อง Family Room ด้านบนนะคะ หรือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ที่ทำเป็นห้องพักผ่อน หรือบางบ้านอาจจะทำเป็นห้องพระ ห้องนั่งเล่น ห้องดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ซึ่งในส่วนของห้องนี้ก็มีพื้นที่ที่กว้างพอสมควรนะคะ ในส่วนของด้านบนเนี่ยเราประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนนะคะ มีห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนเล็กแล้วก็ห้องนอนที่2นะคะ จุดเด่นของแบบบ้าน Blue Amethyst คือเรามีห้องน้ำนะคะ ส่วนตัวในห้องนอนทุกๆห้องนะคะ แล้วแต่ละห้องก็คือมีห้องนอนที่กว้างขวางเป็นสัดส่วน เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนใหญ่กันนะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่ ส่วนนี้จะเป็น ห้องนอนเล็กนะคะ ส่วนห้องนอนใหญ่อยู่ด้านนี้นะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่เนี่ยสามารถเดินออกระเบียงนะคะ ออกระเบียงด้านนอกสามารถไปชมวิวหน้าบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำที่แจ้งว่า ทุกๆห้องเลยจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพื้นที่ที่เอาไว้ทำ walk-in closet เนี่ยกว้างนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจัดทำฟังก์ชันในส่วนของการตกแต่งเนี่ยสามารถตกแต่งได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากฟังก์ชันที่ออกแบบมาเนี่ยเน้นในส่วนของพื้นที่ด้านในนะคะ พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยกว้างถึง 219 ตารางเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบบบ้าน BLUE AMETHYST ที่พาชมจบไปแล้วนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแบบบ้าน BLUE AMETHYST นะคะ ให้ส่วนลดลูกค้าสูงสุดนะคะถึง 1.63 ล้านบาททีเดียวนะคะ จากราคาอยู่ที่ 12.6 ล้านนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษเป็น one price นะคะ อยู่ที่ราคาพิเศษ 10.99 ล้านนะคะ แต่ว่าสิทธิพิเศษนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้ายังไงสนใจเนี่ยโทรนะคะ นัดหมายเข้าชมโครงการได้เลยนะคะ ที่สำนักงานขายนะคะ ส่วนตัวบ้านที่ให้ชมไปนั้น ดูแล้วจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ ต้องลองมาชมด้วยตัวเองค่ะ ถ้ายังไงแล้วยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าจะเข้ามาชมโครงการค่ะ ไว้พบกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ